เรื่องเล่าเรื่องรอยสักสุดท้ายของวิญญาณ อย่าทำมันจะกลับมา เสียงกระซิบแผ่วเบาราวกับลมหายใจสุดท้ายของใครบางคนดังขึ้นข้างหูของพงษ์ขณะเขากำลังนั่งสักลายใหม่ให้ลูกค้าคนสุดท้ายของวันในร้านเล็กๆย่านชานเมืองเชียงใหม่ เขาหยุดมือชั่วครู่หันไปมองรอบร้าน ไม่มีใครนอกจากชายร่างผอมที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงสักผ้าขนหนูคลุมแผ่นหลังไว้บางส่วนส่วนไหล่ขวากำลังถูกเติมด้วยลวดลายเส้นแปลกตาลายที่พงไม่เคยออกแบบเองแต่มันกลับติดอยู่ในหัวเขามาเป็นอาทิตย์เหมือนมีใครสักคนกระซิบให้เขาวาดมัน ลายที่เหมือนกับยันปลุกวิญญาณ ชายผู้นั้นชื่อสอนลูกค้าที่มาจากกรุงเทพเขาไม่ได้พูดอะไรมากแค่นำกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งเต็มไปด้วยเส้นโค้งหมุนวนและอักขระโบราณมายื่นให้แล้วพูดว่าขอสักลายนี้แต่ต้องทำตอนกลางคืน พงไม่ปฏิเสธทั้งที่ในใจรู้สึกขนุกประหลาดราวกับลายสักนี้กำลังเรียกอะไรบางอย่างขึ้นมาจากใต้ดิน คืนนั้นหลังจากสักเสร็จสรขอบคุณเขาด้วยน้ำเสียงแหบแห้งถ้าพี่ฝันถึงเสียงเด็กอย่าตอบกลับนะครับไม่ว่ายังไงก็ห้ามพูดกับมันเด็ดขาดแล้วเขาก็เดินจากไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลย พงนั่งนิ่งในร้านอยู่นานหลังจากนั้นก็ปิดไฟเตรียมตัวกลับบ้านแต่ขณะที่กำลังลุกขึ้นเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้งเสียงเด็กเล็กๆลุงลุงช่วยหนูด้วยหนูหนาวเสียงมันเบาๆเหมือนเด็กอยู่ใต้พื้นไม้ตรงที่เขายืนอยู่ หัวใจพงเต้นแรงมือเย็นเฉียบเขาค่อยๆก้มลงมองผ่านช่องว่างระหว่างแผ่นไม้เก่าไม่มีอะไรเลยมีเพียงความมืดและกลิ่นอับเหม็นเปรี้ยวของดินชื้น เขาระลึกได้ถึงคำเตือนของสอนอย่าตอบกลับไม่ว่าเสียงนั้นจะพูดว่าอะไร พงพยายามเมินเสียงนั้นแล้วรีบเดินออกจากร้านแต่เมื่อมือเขาแตะลูกบิดประตู เสียงนั้นกลับเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูงของเด็ก ลุงอย่าทิ้งหนูหนูเจ็บ ทันใดนั้นลูกบิดประตูหมุนด้วยตัวมันเองประตูเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นเด็กหญิงคนหนึ่งยืนเปียกโชกอยู่ในความมืด ใบหน้าเธอซีดเผือดดวงตาโบลึกและบนไหล่ขวาของเธอมีรอยสักเดียวกันกับที่เขาเพิ่งลงเข็มให้สอนเมื่อไม่กี่นาทีก่อน พงยืนนิ่งตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสาปสายตาจับจ้องไปยังเด็กหญิงหน้าซีดที่ยืนเปียกปอนอยู่หน้าร้านผมยาวแนบใบหน้าดวงตาโบลึกของเธอเหมือนมีบางอย่างดูดเขาให้จ้องกลับไปโดยไม่อาจหลบสายตาได้ หนูเจ็บลุงช่วยหนูที เสียงเธอสั่นราวกับความหนาวฝังลึกเข้าไปถึงกระดูกแต่พงไม่ตอบราวกับเสียงของสอนยังเตือนอยู่ในหัวเขาอย่าตอบไม่ว่ามันจะพูดอะไร แต่เด็กหญิงคนนั้นกลับค่อยๆยกแขนขึ้นช้าๆแล้วชี้ไปที่อกของเขา พงก้มลงมองและแทบหยุดหายใจ รอยสักนั้นไปอยู่ที่หน้าอกเขาแล้ว ทั้งที่เขาไม่เคยสักลายอะไรไว้ตรงนั้นลวดลายโบราณที่เขาสักให้สอนเมื่อคืนลายเดียวกับที่อยู่บนไหล่ของเด็กคนนั้นมันปรากฏขึ้นที่ตัวเขาเองเหมือนถูกประทับจากใครบางคน พงษ์ผงะถอยหลังลื่นล้มลงกับพื้นไม้เสียงร้องของเด็กหญิงเงียบลงกระทันหันเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้งเธอหายไปแล้ว เหลือเพียงประตูที่เปิดกว้างและลมหนาวเย็นเฉียบที่พัดผ่านหน้าเขา เช้าวันต่อมาพงษ์ตัดสินใจไปตามหาสอนเขาขับรถไปยังโรงแรมที่สอนเคยบอกว่าจะพักอยู่แต่เจ้าหน้าที่กลับแจ้งว่า คุณสอนเสียชีวิตแล้วค่ะ เมื่อคืนมีคนพบเขาในห้องน้ำโรงแรมเลือดเต็มพื้นเหมือนเขาใช้มีดกรีดรอยสักตัวเองออกทั้งแผ่นหลัง พงษ์ใจเต้นไม่เป็นจังหวะหูอื้อรู้สึกคลื่นไส้แต่เขาพยายามถามต่อ แล้วรอยสักนั้นมันเป็นลายยังไง เจ้าหน้าที่นิ่งไปครู่หนึ่งแล้วตอบเบาๆเราดูจากกล้องวงจรปิดก่อนเขาเสียมันเหมือนยันหรือสัญลักษณ์โบราณมีวงกลมหลายชั้นซ้อนกันตรงกลางเหมือนมีตาและมีอักขระโบราณล้อมรอบ พงษ์ขนลุกซู่นั่นคือลายที่เขาเห็นในฝันก่อนที่สอนจะนำมันมาให้เขาสัก เย็นวันนั้นพงไปหาพระอาจารย์ที่เขาเคารพในอำเภอแม่ริมเล่าทุกอย่างให้ฟังรวมถึงเรื่องเสียงเด็กและรอยสักที่อยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นบนหน้าอกเขา พระอาจารย์นิ่งอยู่นานก่อนกล่าวเสียงหนัก ลายนี้อาตมาเคยเห็นเมื่อเกือบ30 ปีก่อนมันไม่ใช่ยันเพื่อคุ้มครองแต่มันคือตราปลุกวิญญาณที่เคยใช้ในการเรียกดวงวิญญาณเด็กคนหนึ่งกลับมาเกิด กลับมาเกิดพงทวนคำเบาๆใช่แต่ไม่ใช่ในทางธรรมชาติมันเป็นการดึงดวงวิญญาณจากขุมนรกกลับมาใช้ชีวิตในร่างคนอื่นเป็นพิธีต้องห้ามคนที่เคยทำเรื่องนี้ไม่มีใครตายดีเพราะดวงวิญญาณเด็กคนนั้นยังไม่ให้อภัย เด็กคนนั้นเป็นใครครับพงถามสีหน้าซีดเผือด พระอาจารย์เงยหน้ามองเขาก่อนพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ เด็กคนนั้นถูกฆ่าตายในพิธีเดียวกันเมื่อ30 ปีก่อนและถูกสักลายนี้ที่แผ่นหลังเพื่อผนึกดวงจิตไว้ตอนนี้เธอกำลังตามหาคนที่ทำพิธีนั้นครั้งแรกรวมถึงคนที่เปิดผนึกด้วย พงกลืนน้ำลายแทบไม่ลงรู้แล้วว่าตัวเองไปแตะสิ่งต้องห้ามเข้า แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้คือ ใครกันแน่ที่เป็นคนสักลายนี้ให้เด็กคนนั้นเป็นครั้งแรก และเขาจะหนีได้อย่างไรเมื่อรอยสักนั้นอยู่บนตัวเขาแล้ว หลังกลับจากวัดพงนั่งนิ่งอยู่ในร้านสักของตัวเองจนดึกเสียงแอร์เก่าดังหึ่งๆในห้องเงียบงันไม่สามารถกลบความกลัวที่กัดกินอยู่ในใจได้ เขาเปิดลิ้นชักโต๊ะหยิบกระดาษที่สอนเคยมอบไว้ขึ้นมาดูอีกครั้งลายเส้นแปลกตาบนกระดาษนั้นยังดูสดใหม่เหมือนหมึกเพิ่งแห้งเมื่อวานแต่สิ่งที่ทำให้พงรู้สึกขนลุกไม่หยุดคือมันเริ่มเปลี่ยนรูปร่างได้เองต่อหน้าต่อตา อักขระโบราณที่เคยเรียงรายสวยงามกลับค่อยๆเลือนหายเหลือเพียงเส้นหนึ่งที่ขีดตรงกลางเหมือนรอยข่วนด้วยเล็บ และจู่ๆเสียงเด็กก็ดังขึ้นอีกครั้ง ลุงหนูยังจำได้นะใครเป็นคนแรกที่สักลายนี้ให้หนู พงษ์สะดุ้งลุกพรวดรีบวิ่งออกจากร้านแต่ก่อนที่มือเขาจะเปิดประตูเสียงปังดังขึ้นที่ผนังด้านในร้านรอยฝ่ามือเปื้อนเลือดปรากฏบนกระจกบานหนึ่ง จากนั้นไฟในร้านก็ดับสนิท พงษ์ตัดสินใจกลับไปหาพระอาจารย์อีกครั้งในวันรุ่งขึ้นพร้อมกับนำกระดาษนั้นไปให้ดูพระอาจารย์ขมวดคิ้วแน่นก่อนกล่าวว่า อาตมาเคยเห็นกระดาษแบบนี้ในคดีเก่าคดีหนึ่งเมื่อนานมาแล้วมีเด็กหญิงอายุราว7 ขวบถูกพ่อแม่พาไปเข้าร่วมพิธีกรรมลับในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอสันทรายเขาสักยันต์ลงบนแผ่นหลังเด็กเพื่อใช้ร่างเธอเป็นภาชนะรับวิญญาณให้กับวิญญาณเก่าแก่จากอาคมลัทธิโบราณ หลังพิธีนั้นเด็กคนนั้นก็หายไปพ่อแม่ของเธอก็หายตัวไปเช่นกัน พงษ์นั่งฟังด้วยความรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นเขาถามเสียงแผ่ว แล้วใครเป็นคนสักให้เด็กคนนั้นครับ พระอาจารย์หันมามองเขาช้าๆแล้วพูดเสียงหนัก เป็นช่างสักคนหนึ่งที่เคยโด่งดังในยุคนั้นชื่อจ่าเม้ง ชื่อนั้นทำให้พงษ์เย็นวาบตั้งแต่หัวจรดเท้าเขาควานหาโทรศัพท์อย่างร้อนรนเปิดดูเบอร์เก่าๆที่บันทึกไว้ในโทรศัพท์เขาจำได้ทันที จ่าเม้งคือช่างสักคนแรกที่เขาฝึกงานด้วยเมื่อเกือบ15 ปีก่อน ชายแก่ใจดีคนนั้นที่เคยพูดเสมอว่ามีลายสักบางลายที่ห้ามแตะต้องห้ามวาดห้ามคิดและห้ามจำตอนนั้นพงษ์ไม่เข้าใจแต่วันนี้เขารู้แล้วว่า เขาคือทายาทคนสุดท้ายของลายสักต้องห้ามนั้น คืนนั้นพงษ์ฝันอีกครั้งเขาอยู่ในบ้านไม้หลังเก่ากลางป่าแสงไฟสลัวส่องผ่านหน้าต่างไม้ไผ่เขาได้ยินเสียงสวดแปลกๆดังมาจากห้องในสุด เขาเดินเข้าไปเห็นชายแกร่งล่างล่ำมีรอยสักเต็มตัวนั่งสวดอยู่รอบวงเทียนล้อมร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งเด็กคนนั้นร้องไห้แต่ไม่มีเสียงออกจากปากเหมือนถูกผนึก เสียงสวดที่ดังก้องในห้องนั้นคล้ายกันกับอักขระบนรอยสักที่อยู่บนตัวเขา และเมื่อเขามองใบหน้าของชายชราผู้นั้นชัดๆเขาก็ต้องผงะ มันคือจ่าเม้งอาจารย์ของเขาเอง แต่ก่อนที่พงษ์จะได้พูดอะไรเสียงของเด็กหญิงก็ดังขึ้นจากด้านหลังเขา ลุงลุงก็เป็นลูกศิษย์ของเขาใช่ไหม พงษ์หันขวับไปเด็กหญิงยืนอยู่ตรงหน้าตาโบดำสนิทรอยสักกลางหลังลุกเป็นไฟอย่างช้าๆเธอกระซิบเสียงเย็น ถ้าลุงไม่หยุดหนูจะเข้าสิงคนอื่นแทน พงษ์สะดุ้งตื่นกลางดึกเหงื่อเปียกโชกไปทั้งตัวเสียงของเด็กหญิงยังดังสะท้อนอยู่ในหัว ถ้าลุงไม่หยุดหนูจะเข้าสิงคนอื่นแทน เขาเปิดไฟเปิดประตูหน้าร้านมองไปรอบๆเงาวุบไหวไปมาบนถนนที่ว่างเปล่าเสียงลมหวิดหวิวพัดผ่านช่องหน้าต่างไม้เก่าบรรยากาศหนาวจนเหมือนความตายกำลังล้อมรอบเขาไว้ ทันใดนั้นโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงสั่น เบอร์ที่โชว์หน้าจอคือชื่อหนึ่งที่เขาไม่ได้เห็นมานาน อิทธิ อิทธิคือเพื่อนเก่าของพงษ์อีกหนึ่งคนที่เคยเป็นศิษย์ของจาเม้งเมื่อ 15 ปีก่อนพวกเขาเคยฝึกสักด้วยกันจนแตกหักเรื่องลายต้องห้ามอิทธิเป็นคนที่อยากรู้อยากลองถึงขั้นลักลอบถ่ายรูปสมุดยันเก่าแก่ของจาเม้งไว้ก่อนจะหายตัวไปจากวงการ พงษ์กดรับทันที เฮ้ย อิทธิ อยู่ไหนวะ เสียงปลายสายหอบหายใจแรงราวกับกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง พงษ์มึงต้องฟังกูดีๆ กูเห็นมันแล้ว เด็กคนนั้น กูเห็นมันในกระจก มันเดินเข้ามาหากูในห้องมันบอกชื่อมึง มันบอก กูเป็นคนต่อไป เสียงขาดห้วงก่อนจะได้ยินเสียงของบางอย่างแตกกระจายและเสียงกรีดร้องที่ทำให้พงษ์มือสั่น แล้วสายก็ตัดไป พงษ์รีบขับรถไปยังอพาร์ตเมนต์ของอิทธิซึ่งอยู่ไม่ไกลพอไปถึงสิ่งที่เห็นคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังหามศพออกมาจากห้อง ร่างของอิทธินอนแน่นิ่งบนเปลหามตาเบิกโพลงร่างมีแผลแหวกกลางหลังเหมือนใครบางคน ลอก รอยสักออกไปทั้งแผ่นหลัง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งหันมาบอกกับเขาเบาๆ คดีแปลกมากเลยครับเหมือนคนตายถูกตัดรอยสักออกไปเป็นชิ้นหนังแต่ไม่มีใครเข้าออกตึกเลยเมื่อคืน ขณะที่พงยืนตะลึงอยู่นั้นเสียงเด็กผู้หญิงก็ดังขึ้นในหัวอีกครั้ง หนูต้องเอารอยสักนั้นกลับคืนมาให้หมด คืนนั้นพงกลับมาที่ร้านเขารู้ดีว่าเขาไม่มีทางหนีเขาเปิดลิ้นชักหยิบสมุดเก่าที่เคยจดลายมือของจะเม้งไว้รวมถึงบันทึกพิธีกรรมลับในอดีต สิ่งที่เขาพบคือชื่อของคนทั้งหมดที่เคยเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเมื่อ 30 ปีก่อน จ่าเม้ง ช่างสักผู้สลักยันต์ต้องห้าม พ่อของเด็กหญิง ผู้จัดพิธี แม่ของเด็กหญิง ผู้ปล่อยเลือดในพิธี หมอผีเก่าในหมู่บ้าน ผู้ทำหน้าที่เปิดประตูวิญญาณ และสุดท้าย เด็กฝึกงานคนแรกที่เป็นพยานในพิธี ซึ่งชื่อถูกลบออกเหลือเพียงอักษรเดียว พอ พงใจเต้นแรงเขาเริ่มสงสัยอย่างสุดขีด เป็นไปได้ไหมว่าคนที่อยู่ในพิธีนั้นคือตัวเขาเอง ความทรงจำในวัยเด็กเริ่มผุดขึ้นภาพบ้านไม้กลางป่าเสียงสวดเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ มันไม่ใช่แค่ฝันแต่มันคือความจริงที่ถูกฝังลึกไว้ในจิตใต้สำนึก พงคือพยานคนสุดท้ายในพิธีสาปวิญญาณ คืนนั้นก่อนจะหลับเขาเห็นเงาของเด็กหญิงสะท้อนในกระจกบานเก่าอีกครั้งเธอยิ้ม เงียบ แต่คราวนี้เธอไม่พูดอะไร แทนที่จะสิงเขาเธอเดินไปหยุดที่ประตูแล้วชี้ออกไปข้างนอก ก่อนจะเอ่ยประโยคหนึ่งเบาๆคนต่อไปไม่ใช่ลุงแล้ว แล้วประตูก็เปิดออกเอง หลังจากที่เงาของเด็กหญิงหายไปพงไม่สามารถข่มตาหลับได้อีกร่างกายของเขาสั่นเทิ้มด้วยความกลัวที่แทบจะกลืนกินทั้งชีวิต คนต่อไปไม่ใช่ลุงแล้ว ประโยคนั้นฝังลึกในหัวเขาเหมือนมีคนขีดด้วยมีดบนสมอง แล้วใครคือลำดับต่อไป เขาคว้าโทรศัพท์เปิดสมุดบันทึกที่บันทึกชื่อคนในพิธีไว้ มีอยู่คนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่หมอผีชราผู้ทำพิธี เขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเก่าแถบอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่หมู่บ้านที่พิธีกรรมต้องห้ามนั้นเคยเกิดขึ้น พงไม่รอช้ารีบขับรถขึ้นเหนือทันทีโดยไม่หยุดพัก เขาไม่ได้ต้องการหนีอีกต่อไปแต่ต้องการจบมัน เมื่อไปถึงหมู่บ้านในตอนเช้ามืดบรรยากาศเงียบงันราวกับไร้ชีวิตบ้านเก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้านรายล้อมด้วยต้นไม้รกทึบ พงเคาะประตูไม้ที่ดูเหมือนจะหล่นลงมาได้ทุกเมื่อเสียงฝีเท้าช้าๆดังเข้ามาใกล้จากด้านใน แกมาแล้วสินะ ชายชราร่างผอมโซผิวดำกร้านดวงตาขุ่นมัวเหมือนตาบอดเปิดประตูให้พง พงพนมมือ ลุงผมอยากรู้ว่าเด็กคนนั้นคือใครกันแน่และผมมีส่วนอะไรกับพิธีนั้น ชายชราเงียบไปครู่ก่อนถอนหายใจยาวและชี้ให้เขาเข้ามานั่งในบ้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นธูปกลิ่นไม้เก่าและฝุ่น เด็กคนนั้นเป็นลูกของพ่อแม่ที่พยายามจะกลับชาติมาเกิดให้ได้โดยไม่รอกรรม พวกเขาใช้ร่างของลูกตัวเองเป็นภาชนะเพื่อให้ดวงวิญญาณที่ติดอยู่ในโลกวิญญาณกลับเข้ามาได้ แต่การเปิดประตูวิญญาณนั้นต้องใช้พยานเด็กอีกคนที่ยังบริสุทธิ์เพื่อเป็นประตูเปิดทางเข้าสู่โลกคนเป็น และเด็กคนนั้นก็คือ แก พงน้ำตาคลอทันทีภาพทุกอย่างกระจ่างชัดเขาเคยเป็นเด็กในพิธีนั้นเขาจำได้แล้วว่าแม่ของเด็กหญิงร้องไห้และขอโทษลูกตลอดเวลา แต่วิญญาณที่เข้าสิงเด็กหญิงกลับไม่ใช่คนที่พวกเขาต้องการมันคือบางอย่างที่แฝงตัวมาจากนรก เมื่อพิธีล้มเหลวเด็กหญิงตายแต่ดวงวิญญาณของเธอไม่เคยจากไปเธอกลายเป็นกับดักคำสาปเดินดินที่รอเวลาจะกลับมาเกิดอีกครั้ง และตอนนี้ชายชราพูดเบาๆเธอเลือกร่างใหม่ได้แล้ว พงตกใจใคร ชายชราหยิบกระจกเก่าๆขึ้นมามันสะท้อนภาพบางอย่างที่ทำให้หัวใจของพงแทบหยุดเต้น เด็กหญิงคนหนึ่งนอนอยู่ในโรงพยาบาลใบหน้าคล้ายกับภาพของวิญญาณที่เขาเห็นมาตลอดรอยสักรูปเดียวกับที่เคยอยู่บนหลังศพของอิทธิปรากฏบนหลังของเด็กคนนี้ทั้งที่ไม่เคยมีใครสักให้เลย พงรู้ทันทีว่าหากเขาไม่ทำอะไรตอนนี้เด็กคนนี้จะกลายเป็นร่างใหม่ของวิญญาณนั้นและวงจรนรกจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ผมจะหยุดมันได้ยังไง ชายชราส่งมีดบูชาโบราณให้พงมีดนี้เคยเป็นของผู้สักยันต์ดั้งเดิมสลักด้วยอาคมที่ย้อนกลับวิญญาณได้แต่ต้องแลกกับชีวิตของคนที่เคยเปิดประตูให้มันเข้ามา พงเงียบอยู่ครู่ก่อนจะรับมีดไว้แน่น คืนสุดท้าย ที่โรงพยาบาลเด็กหญิงยังคงนอนหลับสนิทแพทย์บอกว่าเธอมีอาการหมดสติแบบไม่มีสาเหตุ พงเดินเข้าไปในห้องปิดไฟเหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างเขาเอามีดกรีดกลางฝ่ามือของตัวเองหยดเลือดลงบนรอยสักของเด็กหญิง แล้วเขากระซิบเสียงเบา ถ้าฉันเป็นคนเปิดฉันจะเป็นคนปิดมันเอง ร่างของเด็กหญิงสะดุ้งรอยสักลุกเป็นไฟเสียงกรีดร้องของวิญญาณก้องไปทั้งห้อง พงยกมีดขึ้นแทงเข้าที่กลางรอยสักไม่ใช่แทงเด็กแต่แทงเข้ารอยสักนั้นโดยตรง ทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบลง เด็กหญิงหลับตาสนิทอีกครั้งรอยสักค่อยๆจางหายไป แต่พงทรุดลงกับพื้นเลือดไหลจากตาและปากเขายิ้มก่อนจะหมดลมหายใจสุดท้าย รุ่งเช้า พยาบาลพบว่าเด็กหญิงฟื้นขึ้นมาแล้วไม่มีรอยสักไม่มีบาดแผลเธอจำอะไรไม่ได้เลย แต่เมื่อเธอเดินออกจากห้องเธอหันกลับไปมองมุมห้องแล้วยิ้มนิดๆขอบคุณนะลุง